ว่าล้มไปแล้วนั่นเองนะครับเหลือแค่พันธุ์นี้เชือกเดียวส่วนตัวนี้นะครับที่ผิวปากเมื่อกี้ชื่อคุณป้าจันเพ็ญเป็นช้างเพศเมียเหมือนกัน ตัวเล็กนะครับเป็นคุณยายแนทอายุประมาณ เก้าสิบเจ็ด ปีโดยประมาณนะครับ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ มาดิมามา มาให้ยายให้ยายให้ เขียวมือ มองไม่เห็นตัวเลย
น้องรองเท้าน้องมี
อุ้มไปน้องมันจะให้
เด็กๆตัวนี้อย่าเพิ่งให้ระวังขนมระวังขนมระวังขนม
มันจะให้มันจะให้ อุ้ม
มงคลเสียงก่อนเร็ว มงคลสวัสดีครับ
อุ้มอุ้มมันจะให้
มงคล
ให้ให้อาหาร
สวัสดีครับ
อุ้มอุ้มอุ้ม อย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืน อย่าฝืน กลัว กลัว
อ่ะตัวด้านซ้ายมืออย่าเพิ่งให้พี่เอกทำอะไรให้ดูมาแล้ว ช้างที่นี่ไม่มีของก็โซลาร์เซลล์ไม่ทำงาน ที่นี่เราทำงานด้วยโซลาร์เซลล์เป็นหลัก
นี่ไงอยู่ข้างหลังอาหารหลังไม่เจอเลย
โอเคครับปหนึ่งและผู้ปกครองเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปรวมกันต่อด้านนี้นะครับ
เอาทักก็ไป
อ่ะปามาลูกปาปหนึ่งค่ะ
เห็นน้อยกี่คนอยู่ ไปดูน้องได้หรือยัง เออไม่มีอะไรที่เราก็ดูได้นะ เห็นมันขี้ช้าง ป้าป้านั่นไปไปตั้งแถวที่เขาอ่ะ ก็มันขี้ช้าง ไปเราไปกินข้าวแล้วบ่ายเห็นพี่เขาว่าจะพาไปดูหมูหมูเด้งจริงๆ
กลัวที่ขาด
ไปต่อแล้ว ดูได้หรือยัง
ชีวิตกลัวไปหมดทุกอย่าง กลัวตั้งแต่เพนกวินยังช้าง
มีนารู้สึกยัง รู้อีกไหม ปาไปแล้วปาเราไป
ใช่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปแบบนี้
เอาอาหารให้น้องเลยน้องหิว
อ่ะโอเค ทุกคนมองกล้องหมวยเข้าไป
ก็กลัวเหมือนกัน เอาอาหารให้น้องเลยน้องหิว
หนึ่งสอง
ไปปะ ไหมน้องบอกว่าหิวเอา
กุ้งไม่ถ่ายเบื้องหลังไว้ไม่ถ่ายเบื้องหลังไว้ถ่ายยัง
สู้ชีวิตเลย
เอาเอาเดี๋ยวก็ถ่ายแม่กับพี่
กัด
สวัสดีค่ะวันนี้ดังกิ้นมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเจ็ดชิ้นร้อยเดียวเท่านั้นย้ำอีกครั้งเจ็ดชิ้นร้อยเดียวเท่านั้นโปรดีๆแบบนี้
ใช่เมื่อกี้มัน
นี่นี่ที่จอดรถอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
来，
啊，在后面呢，没看到嘞。
来，头都露出来了。来，一二三，台湾特有种，一二三，再一个，一二三，来大家。
就会有颜色，绿色、红色、蓝色，然后呢，人们就拿去雕刻，很漂亮，很值钱。这个东西很贵，叫做木化石。你看木头可以变为石头，你看，是这个这个石头而已，这一块
就在这里的，还是他们
搬过来，搬过来的。对啊，那这些。
แต่เราดูที่บ้านก็ได้นะ งั้นหมูจ้ะ
ตรงไหนห้องน้ำ
มันเลยมาแล้วเมื่อกี้
เห็นไหม เห็นไหม เห็นบ้าน
ต้นไม้หน้าปีนั่นน่ะ
เห็นบ้านน่ะเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ที่เดียวที่เรามา
มันคือตัวอะไรวะ
เกมเมอร์ ไอ้ตรงนี้ไม่ปลาด้วย
กาแฟแม่เลย
ไปซื้อมาแดกกินแล้ว เบอร์ดี้โรบัสต้าไม่ไม่อร่อย ไม่ใช่แบบกิน
อันอันอันนี้เยอะเลย อ๋อตัวสวยนะ
มา
ระแวงหมอระแวงกลัวจะโดนเข็มอยู่
เดินซ้ายเดินขวาหมุนซ้ายหมุนขวาเลย ถ้าถ้ายิ่งเด็กนักเรียนเยอะๆคนเยอะๆเลยนะ มันก็ไม่มา เพราะว่ามันเคยโดนแบบหมอเยอะ
เชื้อมันอยู่น่ะมันนอนอยู่น่ะ
เลยนะจะรู้เลยว่าขาต่ออะไร
อย่าไปนะ
そうだね。あれで何歳ぐらいなんやろ。
あのごじゅっさいまで生きるって書いてあった。
うん。
ไดโนเสาร์
あいつ何してんだよ。
わかんない。チンコが好き
ไดโนซอรัส
さっきのやつよりあの角が
うん。
しっかりしてる。
なんか削った後みたいになってる。
หนูเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป เอาไว้ดูตอนแก
สิบโมงไปดูเพนกวินครับ สิบโมงไปดูเพนกวินนะคะ
มาเร็ว
โอ้ต้องเคี้ยว ให้คนอื่นต่อคิวอ้าว ไป เพื่อนต่อคิวโอเค
아빠 줘, 아빠 봐봐. 주면서 아빠 몰라. 아빠, 아빠. 아빠, 아빠.
ดัฟฟี่ ไปเสือไปให้ช้างไหม
มันกินจนอิ่มหมดแล้ว
มันอิ่มครับ <laughs> มันบอกกินไม่ไหวแล้ววันนี้ กินมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม มันอิ่มมันนี่มันหมดแล้ว
ช่วงนี้คนเยอะ ไอ้พวกนั้นมันผอมจังเลย
อืม
นี่ไงยีราฟ ยีราฟ
ใช่เหรอ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเขาก็ไม่อยู่แล้วออกไปแล้ว
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วนอนลงแล้ว เห็นไหมเห็น
โอ้แล้วทีนี้หมูเด้งก็อยู่มุมนั้นยาวเลย
จบค่ะ ไม่เหมือนโทรทัศน์ อ่ะไปดูอาเลี้ยงดีค่ะ อาเลี้ยงไปดูยีราฟคอยาวไป
บุญบุญมึงมึงยืนฝั่งโน้นนี่ยืนหันหน้ามากูดิ
ฮิปโป
น่าจะมา
ไม่ยอม
ไปยังเข้าตรงนั้น
ฮิปโปนู่นนู่นนู่น baby ฮิปโป
一番前ね、ベスポジ。そう。
ฮิปโปป่ะ เคยป่ะขาขา
うん。ああと、あと、あと息入るだけやから食べ終わる。
ไม่ไม่มีเครื่องพี่ไม่มีดังเลยนะพี่มีแต่คุณนาวีโทรหาพี่
うん。もう、飼育員入ってこないかなって感じ。ああ。
ลุกแล้วลุกแล้ว
นักท่องเที่ยวที่อยู่หลังป้ายช่วยออกมาด้วยนะครับ
กดลงได้ไง มันติดแม่เนาะ
เนี่ยเนี่ยวิท วิท วิท
ไม่เปลี่ยนเข้าไปกิน
วิทมานี่วิท วิท
ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วคงคือ